คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า der Angestellte der Angestellte แปลว่า ลูกจ้างหรือพนักงานนะคะ Angestellte แปลว่าลูกจ้างหรือพนักงาน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น die Angestellte ตรงนี้นะคะ Angestellte เนี่ย มันมาจากคำ adjective นะคะ ก็คือ ist angestellt ที่แปลว่าได้เป็นลูกจ้างหรือที่เป็นพนักงาน พอเอา adjective นะคะ มาทำเป็นคำนาม ก็เขียนเป็นตัวใหญ่แล้วก็เติม endung ต่อท้ายแค่นั้นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น der Angestellte ถ้าเป็น plural นะคะ ก็จะเป็น Angestellten ตัวอย่างนะคะ Bejön ist Angestellter in einem Reisebüro. Bejön เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลูกจ้างคนหนึ่งหรือเป็นพนักงานคนหนึ่ง in einem Reisebüro ในบริษัทท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ต่อไปนะคะคำกริยา sich anstrengen sich anstrengen แปลว่าใช้พลังมาก พยายามอย่างหนักเลย หรือทำงานอย่างหนักเลย หรือจะบอกว่าเครียดเกินไปก็ได้นะคะ sich anstrengen แปลว่า เครียดอย่างมากเลย ใช้พลังอย่างมาก ใช้กำลังอย่างมาก หรือพยายามอย่างหนัก เรามาผันคำกริยานี้นะคะ อย่าลืมนะมันมี reflexive ด้วยนะคะ sich anstrengen strengt sich an strengte sich an hat sich angestrengt ตรงนี้นะคะ ก็บอกไปแล้วเนาะ ใช้พลังอย่างมากเลย พยายามอย่างหนักหรือเครียดมากเกินไป เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Diese Arbeit strengt mich sehr an. Diese Arbeit แปลว่างานเนี้ย strengt mich sehr an ก็จะแปลว่า งานอันนี้นะคะ ก็ทำให้ฉันเนี่ยเครียดอย่างมากเลย หรืองานนี้ทำให้ฉันเนี่ยได้ใช้พลังงานอย่างเยอะเลยนะคะ โอเค ตัวอย่างที่สองนะคะ Wenn du Die Prüfung schaffen willst, musst du dich mehr anstrengen. Wenn ก็แปลว่าถ้าหรือเมื่อเนาะ ถ้าคุณเนี่ยต้องการที่จะทำข้อสอบให้มันได้ ถ้าคุณต้องการที่จะสามารถทำข้อสอบได้นะ musst du dich mehr anstrengen คุณก็จะต้องทุ่มตกไปมากกว่านี้นะ ต้องพยายามอย่างหนักกว่านี้นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรากลับไปดูกันที่คำว่าลูกจ้างกันก่อนเนาะ เมื่อกี้ลืมให้คำที่เป็น synonym นะคะ คำที่เป็น synonym นะคะ พนักงานหรือลูกจ้างนะคะ ที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คือ der Mitarbeiter der Mitarbeiter แปลว่าพนักงานหรือลูกจ้าง คำศัพท์ที่สองนะคะก็คือ der Arbeitnehmer der Arbeitnehmer ก็คือเป็นลูกจ้างหรือพนักงานนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ der Beschäftigte der Beschäftigte แปลว่าพนักงานหรือลูกจ้าง โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ anstrengend anstrengend ตรงนี้นะคะ จะแปลว่า เครียดมากเลย เหนื่อยมากๆเลยนะคะ anstrengend มันเป็น adjective นะคะ เวลาที่เป็น adjective เนี่ย ส่วนใหญ่นะ มันเอาคำกริยาเนี่ยมาเติม d ต่อท้ายได้เลยนะคะ ก็คือจากคำกริยาก็กลายเป็น adjective แล้ว anstrengend แปลว่าเครียดอย่างมากเลย หรือเหนื่อยอย่างมากเลยนะคะ หรือใช้กำลังอย่างเยอะเลย เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Ich finde diese Arbeit sehr anstrengend. Ich finde ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่า ฉันคิดว่า ฉันรู้สึกว่า ฉันคิดว่า diese Arbeit งานเนี้ย sehr anstrengend sehr anstrengend ก็คือแบบงานเนี้ยมันออกแรงอย่างเยอะเลยนะ มันเหนื่อยมากๆเลยนะ หรือแบบมันเครียดมากๆเลย จะใช้แปลอันไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอีกทีนะคะ เรามาดู synonym นะคะ หรือคำที่มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า anstrengend คำแรกนะคะก็คือคำว่า erschöpfend erschöpfend แปลว่าเหนื่อยมากๆเลย คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า ermüdend ermüdend แปลว่าเหนื่อยมากๆเลย และคำสุดท้ายนะคะคำว่า mühsam mühsam ตรงเนี้ยมันจะแปลว่าน่าเบื่อนะคะ หรือแบบเหนื่อยอะเหนื่อยแบบน่าเบื่อ โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ของคำว่า anstrengend anstrengend นะคะ ก็คือ Ich finde diese Arbeit Sehr anstrengend ฉันรู้สึกว่างานเนี้ยมันเหนื่อยมากๆเลยนะ หรือมันเครียดมากๆเลยนะ หรือมันใช้กำลังมากๆเลยนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า der Antrag der Antrag ก็จะแปลว่าใบสมัคร การสมัคร คำขอข้อเสนอคำร้อง การร้องขอก็ได้นะคะ der Antrag หรือ Anträge จะแปลว่าใบสมัคร การสมัคร คำขอ การร้องขอ แล้วก็ข้อเสนอต่างๆนะคะ ตัวอย่างนะคะ Haben Sie schon einen Antrag auf Wohngeld gestellt? Haben Sie gestellt ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าคุณเนี่ยได้ยื่นหรือคุณได้ส่ง schon einen Antrag คำขออันนึงหรือใบสมัครอันนึงนะคะ auf เกี่ยวข้องกับ Wohngeld Wohngeld ก็คือเป็นเงินที่อยู่อาศัยนะคะ คุณเนี่ยได้ส่งคำร้องขอหรือการสมัครเกี่ยวกับเงินที่อยู่อาศัยแล้วหรือยัง ข้อที่ 2 นะคะ Die Anträge bekommen Sie in Zimmer 47. Die Anträge ก็จะแปลว่าใบสมัครต่างๆนะคะ หรือคำร้องต่างๆ bekommen Sie คุณก็จะได้หรือได้รับ in Zimmer 47 ในห้องหมายเลขที่ 47 นะ สรุปนะคะคำศัพท์ der Antrag หรือ Anträge ก็จะแปลว่าใบสมัคร การสมัคร คำขอ คำร้องขอ หรือข้อเสนอนะคะ คำศัพท์สุดท้ายนะคะคำว่า anwenden anwenden แปลว่าใช้นะคะ เรามาผันคำกริยานี้กันดีกว่า anwenden wendet an wandte an hat angewandt หรือจะบอกว่า hat angewendet ก็ได้นะคะ anwenden wendet an Präteritum ผันเป็น wandte an และ perfect นะคะ ผันได้2แบบเลยก็คือ hat angewandt หรือ hat angewendet ก็ได้นะคะ ไม่ผิด คำนี้นะคะ anwenden แปลว่าใช้ แล้วก็มักจะเจออยู่บ่อยๆเลยนะคะ และนอกจากนี้คำอื่นๆนะคะ ที่แปลว่าใช้เหมือนกันก็คือคำว่า verwenden verwenden หรือ gebrauchen gebrauchen ก็แปลว่าใช้นะคะ nutzen ก็แปลว่าใช้เช่นกันค่ะ benutzen ก็แปลว่าใช้ เราเลือกใช้ได้เลยนะคะ ก็ยิ่งเรามีคำศัพท์เยอะแยะ มันก็จะดูแบบไม่น่าเบื่อเนาะ ตัวอย่างนะคะของคำกริยา anwenden Diese Salbe muss man dreimal am Tag anwenden. Diese Salbe ครีมอันนี้นะคะ หรือว่ายาหม่องอันเนี้ย Salbe แปลว่าครีมหรือยาหม่องนะคะ muss man dreimal am Tag anwenden เราก็จำเป็นจะต้องใช้ dreimal am Tag 3 ครั้งต่อวันเลยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ